นี่ครับเจอเซเลบแบบสายวงการสายรถซิ่งฮะ
ยอดครับ
เป็นไงฮะ
เพลินบรรยากาศดีมาก แต่ร้อนเร็วมากเหมือนกัน
คนกลับเยอะเร็วมากเนาะ
มันร้อนนะครับ นี่เพิ่ง8 โมงร้อนแล้วเนี่ยจริงๆแต่คือวิวดีมากครับ
ไม่มีร่มเงาเลยนะ อ่า
ตอนเช้าแสงสุดยอด
ใช่สุดยอดจริง
ผมว่าที่นี่ the best เลย
The best จริงๆทั่วแล้วครับเดินจนขาจะฉีกแล้วครับ
เดินทั่วยังครับ
แต่ว่าไม่ได้อะไรเลยไม่มีใครอยู่ในรถเลย
เดินเดินทัวร์กันหมดครับ
อ่า
ถือว่าเจ๋งถือว่าเจ๋งชอบชอบบรรยากาศได้ feel ดีแถมตอนเช้าๆมีลมเย็น
ชอบคันไหนครับคุณแบงค์อันนี้กำลังถ่ายคันไหนอยู่ครับ
ๆผมก็เดินไปเรื่อยครับเนี่ยเพิ่งจะมาเจอรถตะส้มเมื่อกี้เดินเตะท่อไปหน่อยนึง
อ่า เป็นไงฮะเนี่ยแปะแผลมาแล้วทำแผลมาแล้ว
บอก บอกเขานี่ท่อเขาละลานนะครับ
<laughs>
เมื่อกี้เดินไม่เห็น ฟาดไปทีนะเหมือนกัน
อันนี้คือเจ้าของคันนี้ปะคนใส่แว่นเหรอ
ไม่ใช่คันนี้คันนี้คนใส่แว่นเจ้าของคันนี้คันนี้ครับ
อ๋อขอเขาถ่ายดีกว่า
ได้เลยครับก็ที่โรงแรมที่พวกที่เขามานอนกันเนี่ยเจ้าของคันนี้
อ๋อเหรอ อ๋อจะกลับแล้วนะครับ พี่ครับ สวัสดีครับอันนี้รถพี่ฮะ
ใช่ครับ
ขอถ่ายหน่อยนะพี่
ได้ตามสบายเลย
ไม่คุยกันหน่อย
ได้ได้ครับ
อ่า แต่งแนวไหนพี่ตรงนี้ คันนี้
ก็ รถตีโป่งครับ
อันนี้คือพี่เป็นเจ้าของโรงแรมที่เขาไปพักกันเหรอ
<laughs> ใช่ใช่
อ๋อเพื่อนพี่ส้มใช่ไหม
ใช่ครับ เพิ่งทำเสร็จเลย
เออ ทำอะไรมาบ้างพี่เอาอธิบาย
ก็
present รถตัวเองหน่อย คันนี้แบบดูโหดมากเลยนะดูดัน
ที่ ใช่
มันเป็นทรงอะไรครับพี่อย่างนี้เขาเรียกว่า
<laughs> ก็ คันนี้ผมทำตั้งแต่ Rocket Bunny จะเป็น37ตีโป่งคันแรก
อืม
นานมากรู้สึกปั้นคันนี้มาก็ประมาณเกือบ4
อ๋อ
ปีได้
อ่าฮะสมัยที่
ใช่ก็ทยอยทำ
Rocket Bunny แบบดัง
ใช่ใช่ครับผมก็ผมทำคู่กับรุ่นพี่อีกคนหนึ่งที่เขาเป็น350 Rocket Bunny part แรกของไทย
ๆครับอ๋อทำคู่กัน
ใช่ผมก็เลยทำคันนี้ออกมา
นี่ดู นี่คือ Rocket Bunny
ใช่ครับผม
อันนี้สดป่ะพี่หรือว่าอันนี้เป็นถุงลมตอนวิ่ง
ถุงลมครับผม สดเอาไม่ได้
ไม่น่าจะเตี้ยขนาดนี้นะ
<laughs> ใช่ใช่ครับผม
ว่าดูคันนี้โหดมากนะพี่พอดูถุงลมหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับผม
สวยไหม
ก็แต่ของผมมันจะเปิดฝาท้ายไม่ได้
เอาเหรอเอาแล้วดูตั้งไหน
<laughs> เดี๋ยวผมปรับเบาะให้
อ๋อ
ลำบากหน่อย
อ๋อ เอาเห็นข้างหลังเลย
ใช่
เราจะเป็น
ผมเพิ่งตีมาเก็บงาน
ว้าวเป็นสีทองทองนี่นะ
ครับผมชกใหม่
เชด หล่อจัดเลยพี่นะ
แล้วก็ภายในเพิ่งไล่ทำใหม่หมด
อืม คันนี้เพิ่งเสร็จเลยเหรอครับ
ใช่ครับผม
โหล้อนี่ลึกมากนะพี่
หน้าหลังน่าจะประมาณ75จริงๆผมลึกได้อีกแต่ว่าด้วย
อืม
พอมันลึกไปผมกลัวว่ามันจะดู มิติมันไม่ได้ใช่ผมก็เลย
โอเวอร์ไป อันนี้ก็ลงตัวมากแล้วนะฮะ
ใช่ใช่ครับผม
อืม
ก็เครื่องตกแต่งห้องเครื่องใหม่หน่อย
โอ้ที่โรงแรมระเบิดเลยดิพี่เมื่อวาน
<laughs> นิดนึงนิดนึง
รถจอดเยอะเลย
ใช่
แน่นเลยป่ะ
ครับ
แล้วข้างในภายในมีแต่งอะไรบ้างครับพี่ทำอะไรบ้าง
ก็หุ้ม Alcantara ใหม่ทำพวงใหม่แล้วก็เบาะหุ้มใหม่หมด
อ๋อ จริงๆก็คืออันนี้ก็คือชุดแต่ง Rocket Bunny เลยแหละ
ถูกถูกปั้นจากไว้อ่ะ
อ่ามาต่อครับ
ห้องเครื่องก็ Wyatt ทั้งหมดเลยครับ
อืม
ใช่ก็แต่งสวยเฉยๆรถก็สเต็ป NA เฉยๆครับผม
อ่าสวยจริงครับ
ใช่เน้นสวยเพราะว่าผมส่วนตัวคือผมชอบลายคาร์บอนที่มันเป็น honeycomb
อืม
มันไม่ได้เหมือนใครก็เลยเก็บ
ฮันนี่คอปก็คือแบบนี้เป็นฮันนี่เลย
ใช่ใช่ ใช่คล้ายๆรังผึ้งหน่อย
มันแพงกว่าไหมครับพี่
อะไรนะครับ
ราคามันแพงกว่าไหมหรือว่ายังไง
เท่ากันครับผม
แต่ว่าก็เราเลือกลายเป็นลายนี้ไป
ใช่ใช่
อ๋อก็เป็นฮันนี่ทั้งคันเลย
ใช่ครับผม
เออแปลกดีนะพี่
ก็ไล่เก็บกว่าจะ complete ก็ต้องใช้เวลาในการ test part อะไรอย่างเงี้ย ใช่เพราะว่า
อืมโอ้โหไม่ใช่ว่าใส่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 แล้วอันนี้ได้นะ
ใช่ใช่เพราะว่าผมกว่าจะทำจบก็ปีกว่าเพราะเราต้องมา test ว่าเอ้ยช่วงไหนที่มันติดบ้างหรือขูดบ้างอะไรเงี้ย
อืมแล้วตอนระหว่างแก้งานนี่มันยากไหมพี่
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ว่าต้องใช้เวลา
อ๋อ
รู้ๆกันอยู่ว่างานปั้นมัน <laughs> ใช้เวลา
อ๋อก็ทำไปแล้วก็ลองไปทำไปลองไป
ใช่
ไม่ใช่ทีเดียวจบนะ
ใช่ เก็บตังค์ด้วย <laughs> ปัญหาคือตังค์
อะไรแพงพี่อะไรแพง
<laughs> แล้วแพงสุดเหรอผมว่าก็คงเป็นล้อครับล้อกับถุงลม
อืมแล้วรถรุ่นนี้ก็แพงกว่าแล้วเหรอนะ
ใช่
แล้วก็เจออาพาร์ตเข้าไปอีก
แบบทำตั้งแต่เดิมๆเลย
โอ้
<laughs> ได้เก็บ
ครับพี่ผมขอลองปิดเครื่องได้ไหมถ้ามันจะสวยขนาดไหน
ได้ได้
นี่ ทำไมถึงเลือกเป็นสีนี้ครับพี่
ผมชอบสีชมพูอยู่แล้ว
อ่า
<laughs> ใช่เพราะดูแล้วมัน ไม่เหมือนใครอ่ะใช่แต่ว่า
อันนี้ชมพูบานเย็น
ใช่บานเย็นหน่อยตอนแรกก็กลัวเหมือนแท็กซี่
ไม่เหมือนนะ
<laughs> เลือกเฉดอยู่นาน
ข้างหลังนะฮะสูงขนาดนี้ สวัสดีครับพี่ นี่ขับเบนซ์มาเหรอ อันนี้ยังโหด โอเคพี่ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยครับ
สวัสดีครับ
ที่ผมนี่ไงที่ผมทักพี่อ่ะที่ผมตามพี่ตั้งแต่สมัยเล่นเมทัลเด็กๆที่เมนในเฟซพี่จำได้ไหม
ดูเสื้อดิดูเสื้อลายเมนทันอยู่แล้ว
จริงเหรอ
จริงเลยผมเป็นเด็กเลยตั้งแต่ผมหมอยไม่ขึ้นในวันตอนนั้นอ่ะ
ไม่ขึ้นเนี่ยโอเค
จริงจริง
จริงเหรอ
จริงพี่แต่พี่ถ่ายคลิปให้วงกับแบบพวกพี่อาร์ตอ่ะซัดเดนเฟสดาวพี่
สวัสดีครับ อ๋อ อ๋อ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 ใช่ใช่ใช่แล้ววันนี้ขับรถอะไรมาครับ
ยุคกันเลย ขับฮาร์เลย์มาพี่ผมไม่มี
อ๋อขับฮาร์เลย์อ๋อไม่ได้อยู่เลย
รถ ยนต์
นี่ก็เจอรายการซ้อนรายการนะครับ
ตามอยู่ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ไม่ได้เอารถกระทรวงมาครับ
รถกระทรวงเออ
ผมตามดูไปท้ายอยู่
ท่อแหลมมากเลย
รถผมกลัวไฟมันหลุดอ่ะ เดี๋ยวรอให้มันสำเร็จก่อนครับ
DX ใช่พี่ DX ปะไอ้คันท่อบูเบิร์ด
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ บูเบิร์ดใช่แต่ตอนนี้ผมอยากขายแล้วอ่ะผมอยากได้รุ่นอื่น
ผมตามไปซื้อ ไฟท้ายก้อนเมฆใช่ไหม
ไปท้ายก้อนเมฆใช่
ไฟท้ายก้อนเมฆ
ก็เป็นรถ DIY ครับ เป็นแบบว่า ทำเองอะไรอย่างเงี้ย พยายามทำเอง
สำเร็จไหมครับ
ผมรอดูเลยพี่แบงค์ทำรถจะสนุกแน่นอน
สำเร็จนะฮะ คือมันจริงๆมันสำเร็จแล้วแหละ แต่ว่า เวลามันเร่งไปหน่อย
อ๋อ
มันเจาะไฟท้ายแล้วก็ไม่อยากเร่งมันมากเกินไป
เดี๋ยวมันจะไม่สวย
เก็บ detail
เก็บ
เนี่ยเก็บ detail อย่างที่พี่ก็บอกไปเดียว
พี่แบงค์ทำไฟเบรกฝั่งเดียวเหรอใช่ป่ะ
สองฝั่งครับเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งกำลังดีไซน์อยู่ไฟมันจะกดโกดอ่ะ
แต่ว่า
มันจะเป็นตาโกดใช่
อ๋อไฟแบบตากด
แล้วก็เดี๋ยวทำหน้าแบบนี้แหละครับ
เขาพกไม้เบสบอลด้วยเหรอ
เปิดมิติใหม่
ใช่ แต่ว่าผมจะเป็นพยายามทำ part เองหมดเลย
อ่า
หมายความว่า ทุกอย่างก็คือเราจะไม่พยายามจะไม่เข้าอู่ก็คือแบบอย่างที่ทำไม่ได้ก็คืออู่เรื่องสีเงี้ยให้เขาทำแต่
อ่า ให้เขาทำให้
เขาที่รู้ตอนแรกพี่ขับซีราโคใช่ไหมสีฟ้านานมากว่า
อย่างพวก ซิโลโก้ใช่ใช่ ใช่ซิโลโก้คันนั้นไม่ได้ทำเอง แต่คันนี้ก็เลยอยากทำเองพี่ แต่ก็ทำเป็นลงคอนเทนต์เนี่ยแหละครับ
อืม
ใช่เราจะได้แบบว่า
รอติดตามรอติดตาม
เห็นญี่ปุ่นทำเราก็ทำได้เนาะเราน่าทำได้ เออ
แต่ครั้นี้ตอนแรกผมกะว่าแม่งไม่เตี้ยมากนะเมื่อวานแค่เหมือนแบบมันเป็นร่องแบบเหมือนพื้นดินอ่ะ
เตี้ยเตี้ย
นะ
ขูดตั้งแต่เข้าอ่ะ ขูดตั้งแต่เข้ายันออกอ่ะ
แต่รถผมเตี้ยกว่านี้อีกนะนี่ขิงขิง ผมบอกเลยว่ารถผมเตี้ยกว่านี้เยอะ
กระดาษซ่อนได้กระดาษ
เตี้ยมากอ่ะ
สอดได้ป่ะกระดาษ
ผมไม่เตี้ยเท่าพี่นะโอเคเอาดีกว่า
พี่ส้มไม่ใช่ถุงลมไม่น่าจะถุงลม
สดสด
สด
ไม่สดครับสดหมด
สดสด
เป็นถุงลม
เอาผมเตี้ยกว่านี้
อ๋อมันต้องคอแวร์
ไม่ถ้าอันนี้ใส่ถุงลมนี่บาปเลย
ใช่ คอแวร์คอแวร์เป็นถุงลม
บาปผิดลัทธิเลยถ้าทำถุงลม
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้ผิดลัทธิเลยบาป
เน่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 
แต่คันนี้
ระวังหลังระวังหลัง
แย่งซีน
<laughs>
แย่งซีนด้วย ไม่กลัวไม่คิดว่าเป็นไม้เบสบอลนี่เดี๋ยว
เดี๋ยวฟองเดี๋ยวฟอง
ดิวโดครับ ผมเรียกว่ากระเจียวปลอมอย่างยาว
ลงเหมือนอะไรนะ
อันแหละ
กระเจียวฟอง
อันนี้ช่องแรงครับ
อันนี้ช่องเองเลยครับมาถ่ายไลฟ์เฉยๆเลย
อ๋อถ่ายได้เฉย
นี่อันนี้ช่องที่หนึ่ง
เอ็กเพนมาเนี่ยครับเกี่ยวกับฮาร์เลย์ครับ แต่ว่าวันนี้มาเปิดโลกของรถยนต์
อ๋อ อย่าไปดูครับ อย่าไปดูดูช่องผมดีกว่า
เฮ้ย
<laughs> เออโอเคขอบคุณมากนะครับทุกคน ขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณครับ